การงานเพื่อทดแทนคุณแผ่นดิน บนผืนแผ่นดินไทย ดินแดนถิ่นเกิดที่ให้ชีวิต และเป็นที่พุทธศาสนาได้ตั้งมั่นสถิตสถาพร ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่เราทุกคนมาช้านานแห่งนี้ องค์ครูบาอาจารย์หลวงปู่ ไม่เคยลืมบุญคุณของแผ่นดิน และองค์พระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ที่ทรงสละเลือดเนื้อชีวิต รักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้เพื่อลูกหลาน ท่านได้เป็นตัวอย่างของผู้ปกป้องแผ่นดิน และได้อบรมศิษยานุศิษย์และเยาวชนไทย ให้เป็นผู้ที่มีกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน และพระคุณของพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงทศพิธราชธรรม
ให้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ เราจะต้องทำดีเพื่อพ่อ ทำดีเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ทุกคนมีจิตคิดที่จะเป็น กุศลมีจิตคิดจะกตัญญูมีจิตสาธารณะทำประโยชน์เพื่อสาธารณะ ตระหนักรู้ตระหนักคิด ระลึกอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้แผ่นดินมันจะสุข สังคมมันจะสงบเย็นโลกมันก็จะไม่ทุรนทุรายเร่าร้อน